ากไม่ออกพูดไม่ออกเราเอาเพราะเอาอำนาจบาทหลวงป่าป่าเป็นเถื่อนมาเหยียบหัวคนทั้งประเทศนั่นเองตั้งแต่หัวพระมหากษัตริย์ลงมามันเหยียบแหลกไปหมดเวลานี้มันเลือกใครไม่ได้มันบ้ายศทักษิณบ้ายศรู้ไหมบ้าลาภบ้ายศบ้าอำนาจรู้หรือยังนี่หลวงตาบัวกำลังพูดเนี่ยลูกศิษย์กับอาจารย์พูดกันสอนกันมันสอนไม่ได้หรือ
การกลับมาเหยียบแผ่นดินเกิดของคุณทักษิณชินวัตรทำให้หลายคนนึกถึงเรื่องราวนี้ครับหลวงตามหาบัวเคยเทศสอนเทศเตือนคุณทักษิณชินวัตรเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คอการเมืองหรือคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองสถานการณ์การเมืองมาตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงวันที่คุณทักษิณกลับมาแผ่นดินเกิดเนี่ย ขนลุกครับคุณผู้ชมย้อนไปปี สี่เก้า หลวงตามหาบัวเนี่ยเทศเอาไว้ครับบอกว่า คุณทักษิณเนี่ยไม่รู้ว่ามาจากเมืองยักษ์เมืองผีหรืออย่างไรถึงเหยียบย่ำสามสถาบันชาติได้ล่มจมถึงขนาดนี้ ปลิ้นปล้อนหลอกลวงต้มตุ๋นทุกแบบทุกฉบับ เตือนว่าเงินของคุณทักษิณเนี่ยจะเหมือนฟืนเหมือนไฟเผาไหม้ชาติบ้านเมือง พร้อมกับเตือนชาวจังหวัดอุดรธานีในตอนนั้นนะครับว่า นายทักษิณเป็นคนแบบนี้นะครับใครเข้าไปเกี่ยวข้องคนไทยที่เกี่ยวข้องกับนายทักษิณเนี่ยต้องรู้ครับ
ตั้งแต่เป็นนายกมาเราก็ไม่เห็นนายกที่ปิ้นป้อนหลอกลวงต้มตุ๋นทุกแบบทุกฉบับเหมือนนายกคนนี้ มันเอามาจากเมืองผีหรือเมืองไหนก็ไม่รู้มาเป็นนายกนี่นะแต่เข้าใจว่าเขาดีแล้วก็ยกเขาขึ้นเพื่อจะอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วกลับทำชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ล่มจมต่อหน้าต่อตาของคนทั้งชาติเอาเงินไปหาจ้างหาวานเงินแต่ก่อนก็เป็นมงคล เงินของนายกคนนี้ เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ทั่วประเทศชาติบ้านเมืองนะเอาไปหย่อนให้คนไหนไหนแล้วเป็นไฟทั้งหมด เงินเหล่านี้เป็นเงินเป็นไฟเผาบ้านเผาเมืองนะเผาชาติศาสนานะ เงินผู้ตรงๆเดินของนายกคนนี้ไปแจกที่ไหนเอาไปเถอะ เผาทั้งนั้นละเผาทั้งนั้นละเงินเหล่านี้ไม่เป็นมงคลเงินเหล่านี้เป็นฟืนไฟเผาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้อย่าง เต็มที่ทีเดียวไม่สงสัยเลย เงินเราถือว่าเป็นมงคลมาตั้งแต่ดั้งเดิมแต่เงินปัจจุบันที่อยู่ใน ใครเป็นผู้ครอบครองอยู่เวลานี้เป็นยักษ์เป็นผีมานี่เลยกลายเป็นไฟไปด้วยกันหมดจะเผากันทั้งชาติบ้านเมืองให้แหลกเหลวไปหมดเนี่ยฟังให้ดีเมืองอุดร วันนี้เขาจะมาพูดที่นี่หลวงตาพูดซะก่อนเลยให้ท่านทั้งหลายได้ทราบเอาไว้ว่าเป็นคนประเภทใด อืม โอ้ชาวสาบแช่งกันทั้งประเทศเมืองอุดรเราเป็นยังไงอืมพิจารณาสิ แล้วก็เมืองอุดรก็เป็นเมืองที่หลวงตาบัวซึ่งเป็นอาจารย์ของนายทักษิณนี่นะ